สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพามาส่อง เหรียญ รุ่นมหาสมปรารถนา ของหลวงปู่บุญมาโชติธมโมครับ ที่พักสงฆ์ เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรีครับ เป็นคลิปแรกนะครับที่ทำ เกี่ยวกับเหรียญของหลวงปู่บุญมาครับ เป็นสายเหนียวอีกองค์หนึ่งครับที่ กำลังมาแรงเลยครับ รุ่นนี้เป็นปีของปีหกหนึ่งนะครับ พามาชมครับ เนื้อนี้ก็เป็นเนื้อ ทองแดงชนวนปูหมุนครับ ลงยาเขียวแดงจีวรเหลืองครับ ซึ่งจำนวนจัดสร้างของเนื้อนี่ก็ อยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับ ของเนื้อนี่ครับ นี่ผมก็อิงจาก ใบรายการจัดสร้างครับ ที่ เห็นมาครับหรือผิดพลาดการใดก็ต้อง ขอโทษขออภัยแล้วกันนะครับ ก็ลงยาได้สวยงามครับ มีลายกระนกขอบ เดี๋ยวจะลองส่องดูครับ ก็มีความคมของนาครับ ชัดแจ๋วเลยครับ ก็ลงยาก็เป็นจีวรเหลืองครับ ก็ลงยากระนกขอบแดง ข้างบนก็จะลงยาเขียวครับ นี่ก็จะมีกระต่อโค้ดครับ ก็จะมีรันนัมเบอร์ เก้าหกเจ็ด นี่ก็ส่วนข้างหลังก็จะ มีเขียนหลวงปู่บุญมาโชติธมโม อายุ แปดสิบ ปี ที่พักสงฆ์เขาแก้วทอง อำเภอกบิน จังหวัดปราจีนบุรีครับ เป็นเหรียญที่สวยงามอีกหนึ่งเหรียญครับ ของสายเหนียวปราจีนบุรีครับ ก็รูปทรงเสมาก็สวยงามครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ น่าเก็บสะสมของสายนี้ครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันจะพามาชมเหรียญนางพานของหลวงปู่อีก เพราะว่าตอนนี้น่าจะกำลัง จัดส่งมาอยู่ครับ เดี๋ยวถ้าถึงมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาแกะทำรีวิวรุ่นเนื้อให้ดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมแค่เท่านี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไลน์ ไว้ ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวใครที่ว่าพอดีเห็นมีหลายคลิปนะครับที่ว่า คอมเมนต์มาบางทีผมก็ ไม่ได้เห็นครับ บางทีเปิดไปดูบางทีมันก็ ไม่ได้ไล่ดูทุกคลิปนะครับคลิปเก่าเงี้ย ก็ แอดไลน์มาถามเลยครับสำหรับรุ่นไหนที่มีแบ่งก็ ทักมาครับทักมาถามก่อนถ้าว่ารุ่นไหนมีแบ่งได้ก็จะแบ่งครับ ถ้ารุ่นไหนหรือว่าหลวงพ่ออะไรที่ มีมาหน่อยหรือว่าหามาแทนไม่ได้ก็ ก็จะไม่ได้แบ่งครับสอบถามมาได้แล้วกันครับแอดไลน์มาได้ครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ